สวัสดีครับพบกับผมนะครับ รายการ WSGO What Si Go อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูแป๊บนึงครับ ไปที่สว่างแบบนะครับ ผมจะมาให้ดูนะครับเสียงกระดาษใครได้ยินบ้าง <laughs> แล้วผมจะให้ดูมาสคอตที่ผมวาดไว้เองนะครับ นะครับ มาพร้อมนะครับ แป๊บ ตัวแรกนะครับแทนแทนแทนนี่ครับ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมวาดนะครับ คือผมบอกคำเดียว ผมไม่เก่งเรื่องศิลปะครับ เรื่องการวาดรูปนะครับ นะถ้าถามว่าผมสอบได้เท่าไหร่นะครับ ศิลปะก็ต่ำกว่าคนอื่นเยอะนะครับ ถ้าไม่รวมนาฏศิลป์และการกากบาทนะครับ และอันที่สองนะครับเทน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 นี่วาดรูปเป็นไง เป็นไงนะครับผมไม่รู้ว่าอันไหนเหมาะนะครับ เพราะว่าผมไม่เก่งเรื่องของศิลปะนะครับ ผมเป็นคนที่ตกศิลปะด้วยนะ คุณชอบอันไหนครับระหว่างอันนะครับ ผมมีสองตัวเนี่ยครับ เนี่ยแหละครับ เพราะว่าวันนี้ผมมาเปิดมาสคอตนะครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เปิดนะครับ แล้วถ้าใครอยากผมมีเรื่องข่าวมาครับ พอดีว่าผมจะอัพลงทุกวัน ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ไม่แน่ครับ ถ้าวันไหนแบบว่าผมว่างแล้วผมเบื่อนะครับ ผมก็จะมาอัพคลิปเล่นนะครับ ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ